หนักนะครับ คิดว่าหนักหน่วงจากท่านผู้จัดการทีม แต่ว่าผมจะทำให้เต็มที่นะครับ ด้วยความเต็มใจ นะฮะแล้วก็ ส่วนเรื่องแท็กติกหรือว่าการควบคุมเกมระบบการเล่นเนี่ยก็ต้องมอบหมายให้ซิโก้เขาซึ่งเขามีประสบการณ์ อย่างมากนะครับ คิดว่า คงไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับแชมป์ซีเกมคงไม่ไกลเกินเอื้อมครับขอบคุณนะฮะขอบคุณครับ
โก้ก็มากดดันไหมครับกับซีเกมแนวทางการนำทีมเหลืออีกโอ้สิบกว่าเดือนเลยเป็นไงบ้างครับผม
ครับ ก็มีบ้างนะครับจริงๆแล้วก็ หลายๆคนก็เป็นห่วงเพราะว่าซีเกมเนี่ยก็เหมือนกับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับแต่พี่คิดว่าเราเราเติบโต นะ ร่วมทำงานกับ สมาคมกับทีมชาติมาเกือบยี่สิบปีแล้วฉะนั้น ภารกิจนี้เราต้องการเตรียมความพร้อมให้เร็วนะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ แฟนบอลชาวไทย ลีกแข็งแกร่งทีมชาติก็ต้องแข็งแกร่ง ฉะนั้นวันนี้เนี่ย ทีมอื่น สิงคโปร์เขามียังไลออนมาเลเซียเขามีทีม ยู ยี่สิบสอง เวียดนามเขากำลังจะทำ ยู ยี่สิบสอง แต่ของเรานักเตะทุกคนนะครับจะต้องไป ทำงานให้กับสโมสรเป็น สมบัติของสโมสรฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเองก็คงต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือกับ ทุกสโมสร เราได้นักเตะที่จริงๆนักเตะของเรามีคุณภาพอยู่แล้วเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย เราผิดพลาดมาสองครั้งสองสมัยทำให้ ในอาเซียนเนี่ยนะครับ ถูกคนอื่นเขามองว่าด้อยลงไปจริงๆแล้วเนี่ยเรา เราต้องพร้อมนะครับก็คงบทบาทก็คงจะต้องเตรียมความพร้อมให้เร็วที่สุดนะครับสิบเอ็ดเดือน ดูเหมือนนาน นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราได้นักฟุตบอลมาช่วงแค่เก็บตัวอุ่นเครื่องแค่นั้นเองเราคงไม่สามารถที่จะเอานักบอลมาซ้อมเหมือนสมัยก่อนได้กินนอนด้วยกันได้ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ ก็คงต้องต้องต้องทำงานค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ
ในการทำทีมเมื่อกี้คุยกับเด็กไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ครับ ในการทำทีมก็อย่างที่บอกนะครับว่า ช่วงที่มาอุ่นเครื่องกันเนี่ยจะต้องโชว์ นะครับเพราะอะไรเพราะว่า เราจะได้แค่การอุ่นเครื่องแค่นั้นเองแต่การดูแลกล้ามเนื้อดูแล weight training ดูแลสมรรถภาพร่างกายเนี่ยสโมสรเขาจะเป็นคนสร้าง ฉะนั้นเราต้องเลือกสเปค นักฟุตบอลที่มาถึงแล้วใช้งานได้เลย ตรงนี้ต้องยอมรับพวกเราต้องยอมรับด้วยว่าวันนี้นักฟุตบอลเป็นสมบัติของสโมสรจริงๆฉะนั้น คิดว่า หลังจากที่ เราเริ่ม เปิดตัววันนี้นะครับก็จะไปติดตามนักฟุตบอลที่มีรายชื่อ นะครับ ถ้าคนไหน นะครับ โชว์ฟอร์มได้ดีนอกเหนือจากคนอื่นจริงๆแล้วเนี่ยนักบอลในรุ่นยี่สิบสามปีมีเยอะมากนะ ห้าสิบหกสิบคนที่ที่ที่เคยเล่นเยาวชนยี่สิบสองปียี่สิบเอ็ดปีสิบเก้าปีอีกฉะนั้นจะเป็นการผสมผสานนะครับคนไหนที่ อายุไม่เกินยี่สิบสามเนี่ยก็จะเป็น ช้อยแรกส่วนคนอื่นที่รุ่นสิบเก้าปีก็จะเติมมาเพราะว่าเราไม่ใช่สร้างแค่รุ่นนี้ให้จบเลย จะเห็นได้ว่าซูซูกิครับนะครับบางประเทศเขาเอา นักเตะที่เล่นซีเกมมาเกือบครึ่งทีม แต่ของเรามีแค่ชนาธิปคนเดียวเองลงน้อยด้วยลงแค่ไม่กี่นาทีด้วยฉะนั้นวันนี้การเตรียมซีเกมชุดนี้เนี่ยจะต้องเอาผสมผสานกันด้วยเพื่อว่าหลังจาก ที่พม่าเสร็จอีกสองปีไปที่สิงคโปร์มันต้องมีคนต่อเนื่องด้วยฉะนั้นการทำงานของมิโก้เองก็คือให้โอกาสทุกคนไม่ไม่ต้องเช็ครุ่นมากหมายความว่า คนไหนที่เก่งจริง นะครับสามารถเล่นภายใต้ความกดดันได้เพราะว่าการที่ไปเล่นพม่าเนี่ย แฟนบอลไม่ไม่ได้ด้อยกว่าเวียดนามไม่ได้ด้อยกว่าอินโด นะครับไม่ได้ด้อยกว่ามาเลเซียฉะนั้นต้องอาศัยนักเตะที่มากด้วยประสบการณ์ด้วยนะครับ ครับครับ